ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ พามาชม ไฟตามลายทางเนาะ เป็นตะเกียง น้ำมัน สถานที่ใช้ในการ ลอยกระทงเนาะ ก็บริเวณนี้สว่างไสวเนาะ ประดับประดาไปด้วยตะเกียง เหมือนไส้ตะเกียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็ไฟแสงสีแล้วก็มี ที่นั่ง กองฟางด้วย ก็คงจะต้อง ได้หาไส้มาเปลี่ยนใหม่เนาะไส้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็รอเวลาอีกนิดนึงเนาะ
ลองลง
อ่ะก็ตอนนี้กำลัง
แล้วทำเสียงจระเข้ตัวใหญ่แล้ว
ไปเอาไหม
จะลอยกระทงกันเนาะขอเข้ามา
อะ
แม่น้ำคงคาตามความเชื่อเนาะ
นี่มีสองดอกเลยเด้อ โอ้เอา
โดยใช้สระน้ำเป็น อ่าเปรียบเสมือนกับแม่น้ำคงคาเนาะโดยบริเวณนี้จะเป็นที่ปล่อย ลอยกระทง ก็ตามความเชื่อ ลูกหลานก็มาด้วยเนาะ สามสี่ท่านห้าท่าน อ่า
ขนมปังอาหารปลากระทง
อ่า
ครับผม โอ้เอาผักเดี๋ยว เราจะจุดให้ เราจะจุดอ่ะลองเอกถือกระทงเออถือกระทงไว้ อ้าน้องเอกตั้งใจดีเด้อ
ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะลอยกระทงแล้วจ้า ลอยกระทงลอยกระทง อ่ะกำลังจะลอยทุกข์ลอยโศก อืม ไปแล้ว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 
สีส้มละ
อ่ะ
ต้องบักหลาน้อยคืองามกว่าของหลวงตา
เอ้ยค่ะขนาดนะ เดี๋ยวว่าฉัน
ไปปล่อยทุกข์ปล่อยโศก
สุดท้าย
เพิ่นรับไปแล้วโรคไข้ไข้เจ็บปานใดก็เพิ่นรับไปหมดปวดแข้งปวดขาก็เอาไปเพิ่น
เรื่องแห่งข้าว
ร้องเพลงกันร้องเพลงลอยกระทงแหม่ ร้องเพลงลอยกระทงตัว
<laughs> ร้องเพลงลอยกระทงนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญ